สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะจ๊ะเนาะ วันนี้น้องมุกจะมาแนะนำนะคะ เป็นแผ่นรัดหน้าท้องนะคะเนาะ Sarabeauty โอ้ยกลับด้าน <laughs> นะคะเนาะ น้องมุกจะมาแนะนำเป็น Sarabeauty นะคะ ที่น้องมุกใส่อยู่ตอนนี้เลยนะคะ หลายคนอาจจะเคยเห็นกันอยู่เนาะว่าที่น้องมุกรีวิวไว้เนาะ น้องมุกก็ใช้ตัวเนี้ยมานานมากแล้วนะคะเนาะ ใครนะคะที่มีปัญหาเอวไม่คลอดนะคะเนาะ พุงย่อยหลังคลอด ก็สามารถตัวเจ้าตัวนี้ช่วยได้เลยนะ ทำให้เรากระชับ ทำให้เรา firm นะคะ ยิ่งใส่ทุกวันยิ่งเห็นผลนะจ๊ะ คืออยากให้ทุกคนแบบลองมากเลยอะ่ะ เพราะว่าหลายคนก็ถามน้องมุกนะคะเนาะว่าอุ้ยพี่มุกแนะนำหน่อยแผ่นรัดหน้าท้องตัวไหนยี่ห้อไหนดีนะคะสำหรับน้องมุกแล้วก็เป็นแบรนด์นี้เลยจ้ะ Sarabeauty นะคะ ค่ะถามว่าทำไมน้องมุกถึงชอบ Sarabeauty นะคะเนาะตัวนี้นะคะน้องมุกจะให้ดูผ้าของเขานะคะเนาะดีไซน์ทุกอย่างนะคะ คือน้องมุกรับประกันได้เลยว่าใส่แล้วเวลานั่งเวลานอนหรือเวลาจะทำอะไรไม่มีม้วนกลับลงไปข้างล่างนะจ๊ะเนาะตัวนี้เราผ่าคือหนาคือดีมากๆนะคะเนาะตอนนี้ Sarabeauty เขามีโปรโมชั่นนะคะจาก ราราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดสูงสุด ห้าร้อย บาทนะคะเนาะเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะสำหรับรุ่นครึ่งตัวที่น้องมุกใส่นะคะเนาะเก้านิ้วแล้วก็ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ คือคุ้มมากๆเลยนะ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆแบบเนี้ย มีไม่นานนะคะ คืออยากให้ลองเปิดใจให้กับ Sarabeauty นะคะทุกคนค่ะ สุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดนะคะเนาะ ถ้าใครนะคะสนใจที่อยากจะได้แผ่นรัดหน้าท้อง Sarabeauty นะคะ เดี๋ยวน้องมุกจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ก็แค่จะมาแนะนำนะคะเนาะ เป็นแผ่นรัดหน้าท้องที่น้องมุกใช้ แล้วก็ใช้จริงไม่จกตานะจ๊ะทุกคน <laughs> โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากด้วยเด้อ